มายามค่ำครับมื้อนี้ ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขหนึ่งครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลขหนึ่ง สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันแม่สุมาบอกสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมและฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แม่สุเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่อง มา บอกความฝันสู่ฟัง แล้วก็ให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองปู่ให้นำเดี๋ยวไปฟังเบิ่งความฝันเพิ่นก่อนครับ ว่าความฝันเพิ่นฝันว่าจังไดเดี๋ยวจังไปเบิ่งลูกปิงปองกันนะครับเนาะ งวดนี้บ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าเลขสิมาตัวใดเลขสิเข้าตัวใด แต่ว่าที่เพิ่นให้บ่าวหน่องมาจับลูกปิงปองให้ก็คือ ความเชื่อ นะครับเนาะความเชื่อแม่สูก็เป็นคนหนึ่งที่เพิ่นบูชาตะกรุดหนุนดวง แล้วก็ตะกรุดผ้าขาวแล้วก็เหรียญหลวงปู่ เพิ่นถามบ่าวหน่องถามเพิ่นว่าตั้งแต่ บูชาไปนี่ ฝันเห็นหลวงปู่ดูบ่ เรื่อยบ่เพิ่นก็ว่าฝันเห็นนะ ฝันเห็น แต่ เพิ่นก็เว้าดูบ่ได้เว้าหลายบ่ได้ ต้องเจอตัวกับตัวเองจังสิฮู้ แม่นอยู่ครับ ต้องเจอกับตัวเองครับจังสิฮู้คันเว้าหลายเขาก็สิว่าเฮาอุปโลกขึ้นมา หลายคนครับ บางคนก็ซื้อเลขยังบ่ทันถือ แต่ การเงิน คล่องตัวขึ้น แล้วก็ค้าขายรู้สึกว่าค้าขายดีขึ้น ส่วนมากสิเห็นชัดเจนก็คือค้าขาย อันดับที่สองก็คือจะเป็นเรื่องโชคลาภครับ ถ้าผู้ใดมักถ้าผู้ใดศรัทธาผู้ใดอยากบูชา ติดต่อบ่าวหน่องได้ครับก็ยังมีพอเหลือให้บูชาอยู่ ก็มีทั้งคนจองไว้บ่เอาก็มี แล้วก็ จองไว้จ่ายสิ้นเดือนก็มีมีคือกันครับ บ่าวหน่องเข้าใจนะครับเนาะอ่ะฝันแม่ครับ เพิ่นฝันว่ามีพระมาบอกเลข เป็นพระเฒ่า องค์เฒ่าๆ แต่เพิ่นบ่ได้บอกได้ว่าเป็นหลวงปู่เพิ่นบอกแค่ว่า เป็นพระที่ เฒ่าแล้วก็ แก่ชรา แล้วก็มี อัน คนใจจอยดอกเพิ่นว่า แต่ว่ามือข้างนึงน่ะเพิ่นสิเพิ่นสิถือปากกาไว้ เพิ่นว่าไปเห็นโดยบังเอิญเพิ่นว่าจังซี่ เพิ่นบอกว่า ตอนแรกก็คิดว่าเป็นหลวงปู่ แต่ก็บ่ได้คิดว่าเป็นหลวงปู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ บ่บ่ได้ว่าเป็นผู้อื่นเพิ่นว่าคลับคล้ายคลับคลาเหมือนคนหน้าคล้ายเพิ่นว่าจังซี่นะเหมือนคนหน้าคล้ายหลวงปู่ แต่ขันบอกในบ่าวหน่องนะ บ่าวหน่องว่า ปู่เพิ่นสิเฮ็ดให้เห็น คือหมายความว่า เพิ่นสิบ่ให้เห็นเป็นเพิ่นโดยตรง เพิ่นสิให้เห็นเป็น รูปลักษณ์ของคนอื่นมากกว่า แต่เอกลักษณ์เพิ่นเพิ่นว่าได้ในฝันน่ะ จะมีผ้าขาวผาดบา เพิ่นวางสิเลยแม่สุเพิ่นว่าสิมีผ้าขาวผาดบาบ่าวหน่องก็เลยว่าบ่แน่เด้อาจสิเป็นปู่ บัดนี้พระองค์นั้น ก็เขียนเลขใส่กระดาษให้แล้วก็ยื่นให้ใส่มือ คือ หกสี่ห้า หกสี่ห้าตัวเดียวเม็ดเดียว ยื่นให้ใส่มือแม่เพิ่น แม่เพิ่นก็เลยรับเอา เพิ่นก็เลยว่า ขอให้ผู้ขาได้ถือเลขที่หลวงปู่เขียนให้นะเด้อว่าซั่น บ่ว่าจะเป็นลอตเตอรี่ สามตัวท้ายหรือว่าจะเป็น เลขใดก็สร้าง ขอให้มีโชคเพิ่นว่าซี่ นะเดี๋ยวบ่าวน้องสิไปจับลูกปิงปองให้แม่เพิ่นนะครับเด้อ จับลูกปิงปองให้แม่เพิ่นเอาสามลูกเดี๋ยวไปจับลูกปิงปองนำกัน แล้วจะมาสรุปเลขกันครับว่าเลขปิงปองสิเป็นตัวใดงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ด แม่สุครับผม เดี๋ยวบ่าวน้องจะจับลูกปิงปองนะครับให้แม่สุนะครับเนาะแม่สุเลขฝันแม่เพิ่นที่เพิ่นฝันว่าพระมาบอกเลขเพิ่นเนาะครับเนาะก็คือ หกสี่ห้า หกสี่ห้านี่คือเลขฝันเพิ่นเพิ่นบอกว่ามีพระมาบอกเลขเพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้บอกได้ว่าเป็นหลวงปู่แต่เพิ่นบอกว่าเป็นพระ แต่เพิ่นก็เชื่อว่าเป็นหลวงปู่เดี๋ยวบ่าวน้องสิจับลูกปิงปองให้แม่เพิ่นสามลูกนะครับ เบิ่งไหวฟังไหวก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะเพื่อมักไปนำกัน ปู่ บ่าวน้องสิจับลูกปิงปองสามลูกเด้อปู่เด้อผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวน้องก็ให้ได้รับโชคไปนำกันสู่ผู้สู่คน มายามค่ำครับมื้อนี้ ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขหนึ่งครับ ปิงปองลูกแรกหมายเลขหนึ่ง บ่าวน้องก็บ่ฮู้ดอกว่า เลขธูปสิเป็นตัวใด เอ้ยเลขปิงปองสิเป็นตัวใดหรือเลขสิออกตัวใดบ่าวน้องก็บอกบ่ได้นะครับเนาะ ตรงๆนะปู่เด้อ หมายเลขเจ็ดครับ หมายเลขเจ็ด หนึ่งเจ็ด เดี๋ยวไปวงที่สามครับ สิว่าเบิ้ลอีกบ่เฮ้อ หมายเลขเจ็ดครับ หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับผมลูกปิงปองบ่าวหน่องจับให้แม่สุ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็จะสรุปตัวเลขให้อีกรอบนึงนะครับเนาะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ แม่สุครับ เพิ่นฝันว่ามีพระมาบอกเลขเพิ่น หกสี่ห้า ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีครับ รับโชคไปนำกันกับแม่สุเพิ่นครับผม ได้เห็นกันแล้วเนาะ ลูกปิงปองครับ บ่าวหน่องกะ เฮ็ดตามที่แม่เพิ่นบอกแม่เพิ่นขอมาบอกว่า เอฟ ซี คนใดขอมาอยากให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้ ทักไลน์มาบอก ให้อัดคลิปก็ได้หรือบ่อัดคลิปก็ได้เอาที่เฮาสะดวก บ่าวบองบ่าวหน่อง เฮ็ดให้ได้เบิดทุกคนครับ เลขปิงปองแม่เพิ่นนะครับเด้อหนึ่งเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดเจ็ด เลขฝันที่เพิ่นฝันว่าพระเขียนเลขให้ก็คือหกสี่ห้า หนึ่งเจ็ดเจ็ด กับหกสี่ห้า มักบ่มักก็ อยู่ที่ดุลพินิจนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวหน่องก็ รอพี่สุกัญญา นะครับเนาะ ก็ได้ของขวัญชิ้นใหญ่จากพี่สุกัญญาเพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว ก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อ ที่เมตตาบ่าวหน่องแล้วก็ อาหารน้องเหมียว เพิ่นก็ เมตตาน้องเหมียวคือกันบ่แม่นว่าเมตตาแต่บ่าวหน่องกับเมตตาน้องเหมียวคือกัน เดี๋ยวเพิ่นเดี๋ยวเมื่อใดคันเพิ่นพร้อมสิให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้ ก็จังมาเบิ่งกัน นะครับเนาะ จังมาลุ้นกันบ่าวหน่องก็บ่ฮู้นะครับเด้อว่าลูกปิงปองของไผสิเข้า แต่ว่าเพิ่นให้บ่าวหน่องจับให้บ่าวหน่องก็ ยินดีครับผม แต่ว่าผู้ที่เพิ่นให้บ่าวหน่องจับ สิเป็นตัวใดก็สร้าง เพิ่นซื้อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือจังแม่สูนี่ล่ะเพิ่นให้บ่าวหน่องมาจับให้เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิซื้อ ขอแต่ว่าให้เป็นเลขหลวงปู่ว่าซั่น หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับเลขปิงปองแม่สุแล้วก็เลขที่เพิ่นฝันก็คือหกสี่ห้า เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางนะครับเนาะบ่าวหน่องก็ หาแนวทางมาฝากทุกคนก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคครับ เดี๋ยว บ่าวหน่องก็สิหา คลิปเลขหาเลขหาหยังมาลงให้ทุกคนได้เบิ่งหลายคนครับทักมาบอกว่า ฝันเห็นหลวงปู่คือกัน แต่จะสิเป็นจังได เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะครับเนาะงวดนี้ วันที่สิบหกพฤศจิกายนเฮามารับโชคไปนำกันเดี๋ยวกันรอเลขฟังลาว เลขเมืองเขมร เลขเจผาแดง เลขพ่อสุปัน นะครับเนาะแล้วก็พ่อเอกพ่อสำเริงจังซี่ แม่สีแม่วาดผู้ที่เพิ่นฝันแม่นๆผู้เพิ่นได้โชคหลายคนถือศูนย์ซีซีครับช่องบ่าวหน่อง ไปไปมามา มีแต่คนทักมาบอกว่าถือศูนย์ซีซี บ่ฮู้ว่า ถูกแบบใด ลักษณะเป็นอย่างใด บ่าวหน่องก็ยังบ่ทันได้คุยรายละเอียดหลายคนยังบ่ทันได้คุยรายละเอียดหลายคนก็คุยรายละเอียดแล้ว แต่จังใดจังมาเบิ่งจังมาชมกันก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดสวัสดีครับ